สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาไปดูองค์พระ นางพญานะครับ พิษณุโลก นะเป็นพระที่หายากพุทธคุณ คืออยู่ยงคงกระพันนะครับเมตตามหานิยม นะตระกูลพระ ของนางพญาเนี่ยเมตตามหานิยมนะครับ เป็นหลักเลย มีเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้วก็ คงกระพันชาตรีนะครับคงกระพันชาตรี สำหรับบท สวดหรือว่าคาถาที่ ปลุกเสก นะ ของพระ นางพญาทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คือ ใช้ คาถานวหรคุณ9นะครับอสังวิสุโลปุสะปุพะนะครับใช้บทคาถาของอสังวิสุโลปุสะปุพะหรือว่านวหรคุณ นะครับก็คือที่เขา ผู้ชายที่สักยันต์9ยอดด้านหลังนั่นเองนะครับตรงท้ายทอยนั่นเองคือบทเดียวกันนะครับอสังวิสุโลปุสะปุพะ เหนียวดีนะครับเหนียวอยู่ยงคงกระพันประมาณนี้ครับ ถ้าใครมีพระนางพญาก็ใช้บทคาถานี้นะครับใช้บทคาถานี้เนาะ ก็ใช้บทคาถานี้ นะครับ ทีนี้คลิปนี้ก็จะมาบอกเรื่องราวที่เกี่ยวกับ พระนางพญาแล้วกันเนาะพระนางพญา พิมพ์เข่าโค้งนะครับพิมพ์เข่าโค้งเข่าตรงก็ศึกษาไปแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะให้ดูลักษณะองค์ก่อน นะ ก็เหมือนเดิมการดูพระนางพญาเนี่ย ดูที่เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ พระนางพญาเนี่ยก็เป็นพระที่ คนเราอยากได้นะครับคนเราเนี่ยอยากได้มากเลยเพราะมันมีเมตตามหานิยมดีนะ คงกระพันชาตรี อันนี้ลักษณะ เข่าโค้งนะครับเข่าโค้งเดี๋ยว จะให้ดูนี่เลยเข่าตรงนี้ครับ เข่าหรือว่าแข้งท่านน่าจะโค้งเนี่ยครับเนี่ยโค้งเห็นไหม โค้งเลยเนี่ยโค้งเลยเนี่ยเข่าโค้งพิมพ์เข่าโค้ง เป็นพิมพ์ที่ยอดฮิต นะอยู่ในเบญจภาคีทั้ง5เลย นะครับอยู่ในเบญจภาคีทั้ง5เลยเนี่ยเข่า หรือว่าแข้งท่านเนี่ยจะต้องโค้งแบบนี้ครับ พิมพ์เขาสวยนะครับ เอกลักษณ์ของพิมพ์นี้คือเข่าจะต้องโค้งนะครับ เวลาเราดูก็เนี่ยให้พิมพ์พระเป็นลักษณะเข่าโค้ง นะด่านแรกเลยเข่าต้องโค้ง แล้วก็หูเนี่ย ตกบ่าเลยครับ หูเนี่ยตกบ่าเลยนะ หูเนี่ยตกบ่าเลยเนี่ยหูเนี่ยตกบ่าเลยแล้วก็ตำหนิมีอีกนิดคือเนี่ย ใต้คอท่านเนี่ยจะมีรอยแตกๆอะแตกๆด้วยนะแตกๆสำหรับพิมพ์เนี่ยจะมีรอยแตกๆเนี่ยมีแตกๆด้วย โดยเฉพาะที่คอเนี่ย ลำคอท่านนะจะมีรอยแตกๆนะครับ อันนี้องค์พระนี้ก็สึกก่อนไปตามเวลานะ นี่คือ เราก็ดูที่หู ทั้งสองข้าง แล้วก็ใบหน้าแล้วก็เศียรท่านจะยาวๆแล้วก็เอียงๆนะ เอียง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 ไปเงี้ยไม่ตรงหรอก เนี่ยจะเอียงเอียงหน่อยๆไปทางขวามือท่านนะ วิธีดูนะโดยเฉพาะของพิมพ์นี้ เข่าก็จะต้องโค้งแบบนี้สวยงามมากนะครับ มาดูมวลสารครับนี่เหมือนเข่าตรงเราจะต้องมีเม็ดของเม็ดกรวดเม็ดทรายหรือว่าเม็ดแร่อะไรประมาณเนี้ยนะเนี่ยจะต้อง มีมากยิ่งดีเลยสวยดี นะมีมากยิ่งดีเลยสีก็แตกต่างกันไปนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายหรือเม็ดแร่อะไรเนี่ยนะบางคนเรียกเม็ดแร่นะก็มีแตกต่างสีกันไปเนี่ยมีสีขาว สีแดงโน้นสีแดงแบบนี้ คือถ้าเราไปดูแล้วมีเม็ด กรวดเม็ดทรายเงี้ยนะโอ้โหจับเลยครับโอกาสพลาดยากเลยเนี่ยนะเนี่ยนะ การดู เนื้อมวลสารนะครับการดูเนื้อมวลสาร ด้านข้างนี่มีรอยผุกร่อน ต้องเป็นแบบนี้นะไม่เรียบนะเนี่ยเม็ด กรวดเม็ดทรายเต็มไปหมดเลยองค์เนี้ย นะเม็ดกรวดเม็ดทรายเต็มไปหมดเลยองค์เนี้ยนะ เนี่ยจะเป็นรอยผุกร่อนแบบนี้เหมือนพระสมเด็จเลย นะเหมือนพระสมเด็จเลยนี่เนี่ยรอยตอกตัดออกมาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยต้องพุนๆเงี้ยครับ อย่าให้เรียบพุนๆแบบนี้เนื้อมีกรวดเม็ดทรายอย่างนี้เนี่ย นะแบบนี้เลย นี่เม็ดบัลล่มเลยเม็ดเนี้ย <laughs> สะใจเม็ดเนี้ยนะเม็ดเนี้ยสะใจเลยเนี่ยก็จะเม็ดก็จะมีสีแตกต่างกันไปนะ สีน้ำตาลมั่งอะไรมั่งนะถ้าดูให้ดีจะมีลักษณะของ ลายนิ้วมือนะลายนิ้วมือจะมีเนี่ยการผูกก่อนเนี่ยเม็ดกรวดเม็ดทรายจะเป็นเนี่ยครับ พระนางพญาจะใช้ เนื้อดินที่แบบหยาบๆเนาะแบบนี้เนี่ยถ้าเห็นเนื้อหยาบปั๊บ โอ้โห มีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะเนี่ยวิธีดูคือดูแบบต้องมีเม็ดกรวดเม็ดทราย รอยผุกร่อนของด้านข้างนะครับทั้งสองข้างเลย นะข้างล่างมีไหมเราเนี่ยก็มีรอยเหมือนกันเม็ดกรวดเม็ดทรายมีทั้งนั้นเลยเนี่ย นะ แล้วมาดูใบหูของท่านตกบา นี่แล้วก็ตรงเศียรเนี่ยนะพระเกศเนี่ยจะเฉียงนะไม่ตรงนะ เอียงไปทาง ด้านขวานะมองดูก็รู้ แล้วก็ นี่เลย นะคนเราก็อยากได้ทั้งนั้นเนี่ย นะเนี่ยเข่าโค้งเลยเข่าโค้งเลยนะครับดูง่ายนะครับไม่ยากนะจะเปรียบให้ดูเข่าโค้งกับเข่าตรงเป็นไงอ่ะ นี่เข่าอันนี้มือซ้ายเข่าโค้ง มือนี้เข่าตรงเห็นไหมตรงเป๊ะเลย ตรงเป๊ะเลยเข่าท่านหรือขาท่านอาจจะตรงเป๊ะเลยเห็นไหม นี่แหละแต่อันนี้โค้งนะ เนี่ยบางคนใหม่ๆศึกษาใหม่ๆก็อาจจะไม่เข้าใจหรอกเขาดูกันตรงไหนว่าอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าคนที่ดูแล้วเป็นแล้วก็คงจะโอ้ง่ายนิดเดียวประมาณเนี่ยนะให้ดู ลักษณะของพิมพ์เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเนี่ยจุดใหญ่เลยมีแค่นี้เนี่ย ดูเข่าเนี่ยดูเข่าของท่านนะดูขาท่านเนี่ยนะ ตรงอย่างนี้เข่าตรงนะเนี่ยเข่าตรง อันนี้เขาก็มีเม็ดลงเม็ดแร่ดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ ดำๆนะแดงๆนะอันนี้ก็มีเม็ดแร่เยอะเนี่ยนะ อันนี้ได้มาจากคนตามบ้านเนี่ยเม็ดแร่เห็นไหม เป็นก้อนๆน้อยๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะนั่นแหละดูทรงเนี่ยโอเคเลย ด้านหน้าก็มีนะแต่ไม่ชัดเหมือนข้างหลังเนี่ยเข่าตรงนะครับ เข่าตรงแต่ไม่รู้ว่ามือตก ป่ะอันนี้ต้องใส่จะไม่ตกนะ มือตกเข่าเปล่าคล้ายๆจะไม่ตกอะนะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ลักษณะมวลสารเป็นยังไง รูปทรงของพระเป็นยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับ ทุกคนนะครับ มีประโยชน์กับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้มีอะไรดีก็มาแบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกัน สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ทุกคนโชคดีนะครับกด Subscribe ได้ด้วยแล้วก็ติดตามยกโป้ให้ด้วยบรรดากดทางที่ดีตาม กดให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับคาถาอสังวิสโลปุสปุพะ นะ นวะหรคุณอสังวิสโลปุสปุพะนะครับท่องอย่างเดียวไม่มีพระก็ได้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ